ครบรอบ สิบเอ็ด ปียังไม่จบ อีเวนต์กระดานหมุนมาแล้ว quest รับตั๋วปลุกพลังทุกคนได้รับแน่นอน สวัสดีครับ มาพบผม macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม LINERangers นะครับ UGPhone เป็นแอปพลิเคชันให้บริการเช่ามือถือบนระบบคลาวด์สามารถปล่อยบอทฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมาะสำหรับคนที่มี ไอ ดี เกมเยอะมากมาย แต่มีมือถืออยู่เพียงเครื่องเดียว ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทต่อวัน แพ็กเกจแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี ปลอดภัยไม่เปลืองเน็ต เพราะปิดเครื่องก็ยังฟาร์มต่อได้ โหลดผ่านโค้ดนี้รับส่วนลดถึง เจ็ดสิบ บาทได้จากช่อง macronoz นี้นั่นเอง อย่าลืมโหลดมาลองใช้งานกันเยอะๆนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกถูกที่ช่วยประหยัดกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อป ร้านรับเติมเกม LINERangers ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby เก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby ไปจัดกันได้เลยครับ ที่ร้านมารุช็อปโนหนึ่งมาครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์เข้าสู่สัปดาห์ที่สองของช่วงครบรอบ สิบ ปีกันไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะและในวันนี้ครับผมมากันตามนัดครับสำหรับใครหลายคนที่อาจจะยังไม่รู้ก็ฟังไปพร้อมกันเลยครับผมสำหรับกิจกรรมพิเศษที่ยังมาไม่ครบอีกหนึ่งอย่างในช่วงครบรอบ สิบ ปีกำลังรอเวลาอยู่นั่นก็คืออีเวนต์กระดานหมุนนั่นเองครับผมรอบนี้ถือว่าเป็นอีเวนต์ครบรอบ สิบเอ็ด ปีที่พิเศษกว่าที่ผ่านๆมาเลยก็ได้นะถือว่าพิเศษกว่ารอบครบรอบ สิบ ปีซะอีกนะครับผมเพราะว่ามีอะไรพิเศษพิเศษเพิ่มเติมมายกตัวอย่างเช่นการที่มันมีอีเวนต์ใหญ่ๆมาควบคู่กันซ้อนทับกันถึง สอง อีเวนต์ครับผมไม่ว่าจะเป็นกระดานหมุนที่กำลังจะมานี้หรือว่าจะเป็นร้านค้าแลกเปลี่ยนนี้ก็ตามเท่ากับว่าเราทุกคนเนี่ยจะได้รับของค่อนข้างที่จะเพิ่มเติมเยอะมากขึ้นหลายเท่าเพราะว่าที่ผ่านมาที่เพิ่งหมดไปเนี่ยก็มีอีเวนต์บิงโกไปด้วยเท่ากับว่า สาม อีเวนต์ใหญ่มากันครวนหน้าเลยนั่นเองตัวอีเวนต์หลักในช่วงครบรอบ สิบเอ็ด ปีแบบนี้ผมใจความของเขาก็คือการแจก Ranger ตัวฟรีอย่างแซลลี่นักรบฝึกหัดตัวนี้นั่นเองเนาะเราสามารถแลกได้จากร้านค้าแลกเปลี่ยนนี้ หนึ่ง จุดใช่ไหมแต่แลกได้แค่ สิบ ตัวเท่านั้นนะผมพอครบ สิบ ตัวก็หมดโอกาสแลกแล้วเรายังสามารถไปหาได้จากด่านขนนกใหญ่ด้วยครับเพราะว่าเขาใส่เจ้าแซลลี่แจกฟรีนี้ลงไปเพิ่มเติมด้วยนั่นเองเนาะเล่นกี่รอบก็ได้นะครับผมเล่นหมดแล้วก็รีได้นะเราได้ทั้งขนนกฟรีๆเอามาสะสมเป็นแสนๆอย่างที่เห็นแบบนี้หรือว่าได้แซลลี่มาปั้นใช้ทำ พี ร้อยก็ได้เหมือนกันซึ่งมันจะมี quest เกี่ยวกับแซลลี่นี้อยู่แล้วเนอะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยพอทำเสร็จแล้วจะสามารถลุ้นรับไม่ใช่ลุ้นแล้วกันเรียกว่าได้รับเลยชัวร์ๆแล้วกันสำหรับตั๋วปลุกพลังอันนี้นั่นเองเนอะเราจะสามารถได้รับก็ต่อเมื่อเราปั้นเจ้าแซลลี่ตัวนี้เนี่ยขึ้นร่างเก้าดาวนั่นเองน้องไม่ต้องเก้าดาว max นะครับแค่เก้าดาว หนึ่งร้อยหกสิบคุณก็จะได้รับตั๋วปลุกพลังไปอย่างแน่นอนนั่นเองเนาะเพียงแต่ว่าหลายคนเนี่ยมักจะทำ quest นี้ค่อนข้างผิดเพราะ quest quest นี้เนี่ยมันไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่เนาะก็เหมือนอย่างทุกๆทีแหละนะครับที่มันมี quest ประเภทแบบนี้มาเนาะเราจะต้องทำการอัพเจ้าแซลลี่ขึ้นเก้าดาวอ่ะใช่แต่หลายคนนะพอทำแล้ว มันไม่ได้ของรางวัลเพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะเขาเขียนว่าแซลลี่นักรบผู้ช่ำชองใช่ไหมครับ อัปเกรดขึ้น เก้า ดาวถูกไหมพอเราย้อนกลับมาดูเจ้าแซลลี่นะผมในร่าง Hyper Max ที่ผมปั้นยัดกบไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันชื่อแซลลี่นักรบชั้นยอดเอ้าชื่อไม่ตรงกับ quest เมื่อกี้นี่หว่าเมื่อกี้ quest มันเขียนว่านักรบผู้ช่ำชองใช่ไหมแสดงว่าตัวเกมเขาต้องการให้เราทำ quest นั้นผ่านด้วยการอัพ Ranger อย่างเจ้าแซลลี่เนี่ยเป็นร่าง Ultra Max นะครับผมและจาก Ultra เนี่ยขึ้นเป็น เก้า ดาวเลย ไม่ใช่อัพจากร่าง Hyper นะครับผมหลายคนเนี่ยที่ทำ quest ไม่ผ่านเขามักจะอัพจากร่าง Hyper ขึ้น เก้า ดาว มันก็เลยทำให้ไม่ได้รับของรางวัลเป็นตั๋วปลุกพลังไปนั่นเองเนาะต้องเริ่มทำใหม่ครับผม วิธีการที่ถูกต้องก็คือปั้นจากเจ้าแซลลี่ตัวนี้ใช่ไหมผมอัพขึ้นเป็นร่าง Ultra ใช่ไหมแล้วพอยัดครบ ยี่สิบ ตัวมันก็จะ max เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับจากนั้นครับเราก็อัพขึ้นเป็นร่าง Hyper เพื่อเอา ruby อีก ห้า ruby เพิ่มเติมถูกต้องไหมตามที่เราทำกันประจำเนาะและเพียงแค่เราเพิ่มอีกเล็กน้อยครับผมสำหรับขั้นตอนต่อไปนี้ก็คือกลับเป็นร่าง Ultra Max นะครับแล้วก็ค่อยอัพขึ้น เก้า ดาว เราก็จะสามารถได้รับตั๋วปลุกพลังไปอย่างแน่นอนนั่นเองเนาะแต่หลายคนเนี่ยพลาดไปแล้วทำยังไงหลายคนคิดว่าเฮ้ยเจ้าแซลลี่แบบนี้เนี่ยผมจะยังเก็บครบได้หรือเปล่าเพราะว่าในร้านค้าแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาก็ให้แค่สิบตัวเท่านั้นเองในทางด้านของเศษพิเศษเนี่ยเราก็ต้องมานั่งรอลุ้นนะครับว่าวันนี้จะ drop กี่ตัวนั้นจะ drop กี่ตัวสุดท้ายแล้วมันจะครบ ยี่สิบ ตัวหรือเปล่าบอกตามตรงนะยังไงก็ครบนะครับเพราะว่าเขา drop ค่อนข้างที่จะดีเนาะสำหรับด่านนี้แต่ถ้าหากใครไม่อยากลุ้นเสี่ยงตุ๊บๆต่อมๆนะครับผมอีเวนต์กระดานหมุนนี้จะมาช่วยเติมเต็มตรงจุดจุดนั้นว่าเราจะได้เจ้าแซลลี่เนี่ยครบชัวร์ๆพอที่จะปั้นแล้วก็พลาดได้แล้วพลาดได้อีกนะผมจนกว่าเราจะได้ตั๋วปลุกพลังไปเนอะแต่ถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วก็คงจะไม่พลาดอีกแล้วนั่นเองนะครับซึ่งในกระดานหมุนเนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับของรางวัลหนึ่งเลยหินปลุกพลังบางคนแบบหินหมดเอาไปอัพตัวบาวช้างหมดนะครับแล้วก็ไม่มีจ้าเจ้าแซลลี่ quest ก็เลยไม่ผ่านนี่เขาแจกให้เพิ่มอีกหนึ่งอันเนาะแล้วก็ตา login น่าจะมีอีกอันหนึ่งหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวดูให้กันนิดหนึ่งนะครับอ่ามีอีกหนึ่งอันวันที่ยี่สิบสามนะครับนอกจากตัวกบเก้าดาวแล้วนั่นเองนะครับและมีแจกอะไรเพิ่มเติมอีกหลักๆก็เป็นขนนกเป็นตั๋วเป็นเพชรม่วงนั่นเองนะครับแล้วก็พวกศักยภาพเนอะรวมกระทั่งถึงพวกกบต่างๆด้วยนะรวมกระทั่งถึงเจ้าแซลลี่แจกฟรีนี้นะครับหมุนไปเลยนะตลอดเวลาเท่าไหร่เนี่ยเป็นเดือนข้ามไปจนถึงวันที่ เจ็ด เดือนเมษายนในช่วงที่โคราโบอยู่ด้วยนั่นเองนะแซลลี่นี้ก็ยังคงแจกอยู่นะผมฉะนั้นทุกคนยังไงก็เกิน พี ร้อยอย่างแน่นอนเผลอๆเหลือแล้วซะด้วยซ้ำนะครับและยังมีแถงแจกกบม่วงมาอีกหนึ่งตัวด้วยนะผมแต่ไม่มีการแจกกบเก้าดาวอยู่ใน quest กระดานหมุนนี้นะครับดังนั้นครับสำหรับสายฟรีการแจกกบเก้าดาวก็จะมีแค่สองตัวนั้นคือหนึ่งตาราง login ประจำเดือนโน้นแล้วก็สองก็คือ ร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์ตรงนี้ครับก็สามารถแลกกบเก้าดาวกันไปได้เนาะส่วนอีเวนต์กระดานหมุนนะครับใครที่ดูตั้งแต่ลงคลิปเนี่ยก็อาจจะยังไม่เห็นมันมาเนาะเดี๋ยวมันจะมาตอน สิบโมงเช้านี้นั่นเองนะครับหน้าตามก็จะประมาณนี้นั่นเองเนาะเพียงแต่ว่าเจ้าตรงมิกุสองตัวนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็นเจ้าแซลลี่สองตัวเนาะร่างธรรมดากับร่าง ultra อย่างที่เมื่อกี้ตัวเกมเขาเขียนเอาไว้นั่นเองส่วนพวกของรางวัลอื่นๆที่มีประกาศเอาไว้เมื่อสักครู่นี้แต่ว่าไม่เห็นในตัวกระดานหมุนนี้นั้นมันจะอยู่ทางด้านซ้ายล่างเห็นไหมมีคำว่ารางวัลเพิ่มเติมอยู่เนาะก็คือเราหมุนครบสิบครั้งเนี่ยมันก็จะแจกของเพิ่มเติมหนึ่งชิ้นเนาะหมุนครบอีกสิบครั้งก็ตามที่เขาระบุไปเรื่อยๆนะครับสิบครั้งยี่สิบครั้งสามสิบครั้งสี่สิบครั้งห้าสิบครั้งไปเรื่อยๆเป็นร้อยครั้งนะครับแล้วก็พอครบเนี่ยเราก็จะสามารถแลกของรางวัลเพิ่มเติมได้เนาะก็เป็นพวกตามที่เขาเขียนเอาไว้ทั้งหมดนั่นเองแต่ถ้าใครมาดูคลิปหลังสิบโมงก็น่าจะเห็นข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับคราวนี้เรามาลองดูเจ้าซอลลี่กันหน่อยไหมหลายคนน่าจะยังปั้นมันไม่ได้หรือเปล่าสำหรับร่าง Hyper Max เนาะแต่ว่าผ่านมาที่หนึ่งแล้วน่าจะปั้นกันได้แล้วนะครับผมขอรีวิวคร่าวๆเล็กน้อยแล้วกันเนาะเพราะสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่ Ranger แจกฟรีเท่านั้นเนาะคงมี status อะไรไม่ได้สูงอะไรมากมายสักเท่าไหร่คล้ายกับเจ้ามิกูเนาะแต่มิกูเนี่ยมันเป็นตัวโคโรโบสุดท้ายพื้นฐานก็ยังคงใช้งานได้อยู่บ้างแต่เจ้าซอลลี่เนี่ยตัวออกแบบจากตัวเกมมาเลยไม่น่าจะใช้งานได้สักเท่าไหร่พลังโจมตีรวมให้มาแค่ล้านหนึ่งสำหรับสายว่องไวน้อยมากๆครับพลังชีวิตสี่ล้านนั้นก็น้อยสุดๆไปเลย status อื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษพิโสเท่าไหร่ยืนก็ค่อนข้างใกล้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดนะครับอัตราใช้ skill สอง skill ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ cooldown skill ก็ปกติเลยสิบสองวิเก้าวิไม่มีการลดให้แต่อย่างใดนะครับ status อื่นๆก็ปกติสำหรับสายว่องไวเลยมีแค่แร่ธาตุที่น้อยเหมาะสำหรับตัวแจกฟรีนั่นเองเนาะ skill ที่หนึ่งครับผมรายงานว่าไม่มีสิ่งผิดปกติระหว่างเฝ้ายามก็คือเขาทำมาเหมือนมากเลยนะทำเป็นเซลลี่กำลังยืนหลับนะครับผมพอมีหัวหน้ามาสะกิดก็ทันทยาหัตถ์นะครับผมสวัสดีครับหัวหน้าอะไรประมาณนี้รายงานกันไปเหมือนกับยามคนไทยเลยว่าไหมเออสงสัยเขาดูละครไทยเยอะนะผมญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยเอาไปลองประยุกต์ใช้นะครับก็เป็นการ buff เพิ่มพลังโจมตีสองเท่า buff แม่นยำยี่สิบเปอร์แล้วก็แม่นยำ skill อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะส่วน skill ที่สองครับที่เราสนใจกันเป็นหลักครับผมมันกว้าง สองร้อยหกสิบ จุดเท่านั้นครับ skill นี้เป็น damage ยี่สิบแปด เท่าบวก stun แล้วก็ลดต้านศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทะลุอมตะเนาะมาพร้อมกับความสามารถ hyper ผมสร้างร่างโคลนโอกาสการติดประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน พี วี พี เนาะก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายสักเท่าไหร่ Ranger นี้แนะนำว่าเก็บไว้ทำเป็นตัว พี ร้อยเล่น stage พิเศษก็พอครับ พี วี พี น่าจะใช้งานไม่ได้เลยนั่นเองเนาะแล้วก็คาถาเก้าดาวครับถ้าเราปั้นเก้าดาว max เรียบร้อยเนี่ยก็เลือกเครื่องสุดท้ายไปสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับทีมบินดุได้นะผมแต่ว่าไม่ต้องบินดุก็ได้นะพวกตัวบินอะไรต่างๆเนี่ยต้องการตัวชนที่แบบยืนยื้อนานๆก็เลือกตัวนี้ได้ครับเพราะมันมีเครื่องสุดท้ายอีกห้าวินาทีพอมันตายก็ติดหัวกะโหลกบนหัวอะไรประมาณนี้ยืนค้ำได้อีกห้าวิเนาะโดยเกมที่ผมใส่ครับผมใส่จัดเต็มให้มันเลยเนาะเพราะไหนๆรีวิวแล้วก็ลองใส่เต็มไปเลยเผื่อมันจะเก่งนะครับชิ้นแรกราชามังกรผู้หังครับพลังโจมตีรวมลด cooldown โจมตีโดนแน่นอนแล้วก็ลด cooldown option ที่สี่เนาะช่องกลางครับใบมะเหนือพลังชีวิตต้าน skill ลดแร่และ option สี่เลือกลดแร่ ช่องสุดท้ายผมช่อดอกไม้ของม็อบครับหลบ skill ต้าน skill ลดแร่และมีอัปเกรดธาตุนั่นเอง แต่หากใส่เกียร์บ้านๆเนี่ยแนะนำเป็นเซตเกียร์คริสต์มาสนะผมคาถาคริสต์มาสหกดาวเนาะรองเท้าเกียร์ฟรีแล้วก็กระดิ่งคริสต์มาสนั่นเอง ใครไม่มีอะไรเลยนอกจากเกียร์ฟรีนี่ก็ขอรองเท้ากระเป๋าไปก็ได้คิดง่ายๆกันแล้วเดี๋ยวไปลองเล่น stage หลักกันหน่อยดีกว่าเนาะเดี๋ยว test กันไปหมดทุกอย่างเลยเนาะเพราะว่าจุดเด่นหลักของมันที่เราสนใจนี่ก็คือลดต้าน ห้าสิบ ใช่ไหมเผื่อมันเล่นกับบอส guild raid ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองอย่างอื่นก่อน มากันที่ด่านเจ้าประจำครับ สามร้อยเก้าสิบหก กับเจ้าบอลนกเนาะขอดู damage กันก่อนครับให้บอลนกเดินออกมากันหน่อยเดินมาเดินมาเดินมาโอเคแรกเก้าสิบสองเลยโอ้โหปุ๊กปิ๊กน่ารักจังเกินแล้วก็ร่างโคลนติดด้วยนี่ทำท่าตัวสั่นนะผมแล้วก็ไม่ buff หน้าป้อมและดีดไปแล้วครับผมเลื่อนลดไป สี่สิบ เปอร์กับอัปเกรดท่า สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าหลบก็ใช้ได้อยู่ไหมไหนดูสักหน่อยสิ โอ้หลบไม่ค่อยเก่งเนาะเป็นตัวแจกฟรีก็ไม่ได้มีค่าฟงค่าแฝงอะไรเป็นพิเศษนะครับเท่ากับว่าขึ้นอยู่กับเกียร์ที่ใส่เลยถ้ามีหลบต้านครบนี่มันก็จะพอหลบได้ตาม status เกียร์ที่เราใส่เนาะไม่ได้มีแฝงอะไรเป็นพิเศษแต่อย่างใดถัดมาครับด่านที่ สี่ร้อยแปดกันบ้างมา test ความแม่นยำของเจ้าแซลลี่นี้กันหน่อยว่าแจกฟรีเนี่ยมันจะแม่นได้แค่ไหนกันเชียวนะครับเอามาให้หัวดอกไม้เดินมากันนิดนึงเนาะแล้วเราปล่อยแซลลี่ไปเลยมาเดินตัวสั่นมองซ้ายมองขวาเนาะเข้าตำแหน่งแล้วก็ดีดใส่กระบาลไปเลยหนึ่งตัวท้วนโอ้โหอ่ะร่างโคติกแล้วดีดดีดอืม ตัวละสองนะครับผมที่เมื่อกี้นี้จัดการไปรวมเป็นสี่ตัวเท่ากับว่าปกติแล้วถ้าออก skill นี้ก็ตีแค่หนึ่งถึงสองตัวเท่านั้นนะครับไม่ได้ตีอะไรเยอะมากมายสักเท่าไหร่นี่ขนาดใส่โดนแน่นอนแล้วนะครับผมแสดงว่าก็เสถียรอยู่ในระดับกลางๆนะไม่ได้แม่นเวอร์อะไรสักเท่าไหร่ไหนเรามาลองทดสอบการเล่น พี วี พี ของจริงกันหน่อยไหมครับว่ามันจะพอใช้งานได้ไหมเอามาเดี๋ยวลองดูกันเนาะโอ้โหมาถึงก็เจอตึงๆเลยนะครับอันนี้ต้นสัปดาห์เพิ่ง reset ลีกไม่นานนะครับผมอ่ะเจอแบบนี้แหละจะได้วัดกันเลยว่าแซลลี่เนี่ยมันจะได้ยืนบ้างไหมนะครับจากที่เรา test เมื่อกี้แล้วไม่น่าจะรอดปล่อยไปเลยครับผม พี วี หมุนเวียนด้วยนะมีเสาไม้ช่วยค้ำหวังว่ามันจะพอยืนได้บ้างนะครับไม่ได้หวังอะไรเลยอยากเห็นว่ามันได้ยืนบ้างเฉยๆนะเออยังไงซิแซลลี่ นะก็ยังยืนอยู่ได้นะเนี่ยอยู่ข้างเจ้าเรมเลยหายไปไหนแล้วเนี่ยตายไปแล้วหรือเปล่าน่าจะตายไปแล้วนะครับ ก็คงไม่ได้ช่วยอะไรทีมสักเท่าไหร่เนอะเรื่องรถต้านี่ก็ยิ่งยากเลยถ้าหากมันยืนไม่อยู่นะครับคงไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่นะความแม่นก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายนักนะครับผมสัญลักษณ์มันเป็นรูปหมวกเนาะดีบง debuff หรือท่า buff ของเขานะครับอ่ะคอยสังเกตเผื่อมันจะมีติดหัวกันบ้างแบบเซอร์ไพรส์ นะยังไงมีไหมเซอร์ไพรส์นี้มีหรือเปล่า มีหรือเปล่ายังไงไม่มีเลยนะครับเพราะว่า โอ้ยังยืนอยู่นี่หว่าผมนึกว่าตายหมดแล้วอ้าวยิงยิงยิงไปนี่ติดหมวกติดหมวกนี่ลดต้านลดต้านห้าสิบลดต้านห้าสิบแล้วก็ตายเลยครับผมซากาตะกิโทคิอุแรงอยู่เอ้ยอูถ้าได้ใส่นี่ก็คล้ายๆกับเจ้านี่เลยนะบราวชื่ออะไรวะสามทหารเสือนะครับผมลดต้านหกสิบใช่ไหมเออเหมือนกันเลยนะครับบางเหมือนกันด้วยนะโอ้โหแต่ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันสำหรับลดต้านแต่นี่แจกฟรีนะเออเอ้ยไม่ธรรมดาว่ะได้ลดต้านแล้วก็พอ damage เติมเข้าไปทีเดียวแตกหมดเลยนะครับตัวถึกแค่ไหนก็ยืนไม่รอดนะผมบราวช้างนี่ก็ไม่รอดนะผมบอกไว้ก่อนเออเอ้ยใช้ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่แต่ว่า โคตรพึ่งทีมเลยบอกตรงๆนะครับอย่าใช้ดีกว่าเพราะดูดินี่ไม่เหลืออะไรสักตัวเนี่ยนะเราเล่นแบบขำๆนี่คือกองหลังเราหายหมดแล้วนะเรียบร้อยพันหน่วยตัดแร่จบนะครับเราแพ้เองนะนี่ครับผมสุดท้ายนะก็ถือว่ามาทดสอบเจ้าแซลลี่ให้ดูแล้วกันว่ามันมีหาประโยชน์ใช้ได้บ้างเนาะแต่ว่าอย่าใช้จะดีกว่านะครับและสุดท้ายมาเข้าสู่ประเด็นหลักในการทดสอบเจ้าแซลลี่กันดีกว่ากับบอส guild raid ที่มีประเด็นเรื่องลดต้านว่าจะเอามาจะยุกใช้ได้หรือเปล่านั่นเองเนาะก็เปิดมาเลเวลหนึ่งกันเลยครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์แบบนี้อ่ะลองทั้งสองตัวแล้วกันเพราะว่ามันคนละธาตุนะครับผมทีมที่ผมใช้ครับหน้าตาแบบนี้เลยเนาะพวกเจ็ตน้ำนะครับพวกโคนี่สโนว์บอร์ดผมเอาออกหมดเลยเนาะเพื่อไม่ให้มารบกวนกันลดหลบลดต้านของเจ้าเซลลี่ตัวนี้ถ้าหากมันติดจริงมันจะต้องให้ผลเดียวกันนั่นเองนะครับทีนี้ใช้หน้าตาประมาณนี้นั่นเองนะครับผมปาลองดูกันเลยดีกว่านะตาที่หนึ่งครับผมดูสิจะมีหมวกติดหัวไหมโอ้โห ไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับสงสัยต้องใส่ตัว damage ไม่ได้แล้วเหมือนกันเพราะว่า damage มันเวอร์เหลือเกินเนอะคราวนี้ผมเอาตัว damage ออกหมดเลยเหลือซากาตะกินโทคิเพื่อ buff เกาะเลือดแล้วก็ buff ให้มันยืนได้นานมากขึ้นเนอะทำให้แซลลี่น่าจะพอออกประโยชน์ได้อยู่นั่นเองอ่ะมาลองรอบถัดมากันครับผมไหนดูสิ จะติดหัวบอสบ้างไหมไอ้ลดต้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าลดได้นี่ผมบอกเลยว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับผมอ่ะ รอดูแล้วกันว่าเจ้าแซลลี่มันจะ ออก skill เมื่อไหร่นะครับยังไงดีแซลลี่จ๋าดีดไปแล้วไม่โดนไม่ติดหัวไม่อะไรทั้งนั้นไม่ทุกอย่างเพราะว่า damage ที่ลดอยู่นี้มันมาจากซากาตะกินโตคิเพียงตัวเดียว โอ้โหแสดงว่าแบบนี้คงไม่ติดหัวแล้วล่ะครับสำหรับ debuff นะ อ่ะไม่ชัวร์นี่ธาตุไม้ไงเออเดี๋ยวเราไปลองกันอีกธาตุหนึ่งบ้างนะครับสำหรับธาตุไฟนะ มาครับผมลองอีกสักรอบหนึ่งไหนดูซิแต่อันนี้แพ้ทางแล้วยิ่งติดหัวยากเข้าไปใหญ่เลยหรือเปล่าเอ่ยอ่ะลองดูแล้วกันนะครับถ้ามันติดจริงมันติดทุกธาตุอยู่แล้วนะ ไม่ติดนะครับผมเมื่อกี้ซารี่ออก skill ไปแล้วยังคงไม่ติดหัวเราใส่โดนแน่นอนเนาะถ้ามันติดได้ง่ายจริงๆเนี่ยไม่ว่ายังไงนะครับยังไงก็ต้องติดหัวบ้างนะครับผมแต่ว่าถ้ามันไม่ติดเลยก็แสดงให้เห็นว่าลดต้านใช้กับบอส guild raid และบอส event raid ที่มาในช่วง collabo ไม่ได้นั่นเองนะครับ สังเกตกันอีกสักหน่อยสิเผื่อมันจะแบบว่า ยังได้อยู่ไหมแต่ว่าแค่ไม่ติดหรือเปล่ายังไงแต่เราให้โอกาสมันมานานจนเวลาหมดขนาดนี้มันควรจะต้องติดแล้วแต่การที่มันไม่ติดมันก็แปลว่าใช้ไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะเพราะว่าถ้าใช้ได้นี่มันควรจะต้องตายไปแล้วนะนี่แค่เวลหนึ่งเองนะครับวันนี้ก็ถือว่าออกมาประกาศอีเวนต์กระดานหมุนที่มาไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะแล้วก็บางคนเป็นห่วงว่าเจ้าแซลลี่จะพีร้อยไม่ทันเนาะเก็บไม่ครบหรือว่าไม่ได้รับ quest ตั๋วปลุกพลังในฐานะของภารกิจพิเศษเนี่ยเราก็มายืนยันให้แล้วนะครับว่ามีแน่นอนทันแน่นอนผมยังไงก็ได้รับกันทุกคนเนาะเพราะว่าโอกาสแก้ตัวมันมีเยอะนั่นเองเนาะจากการมาของอีเวนต์กระดานหมุนที่แจกเจ้าแซลลี่ไม่ว่าจะร่างธรรมดาหรือร่าง Ultra ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะเพราะการรีวิวเจ้าแซลลี่เล็กๆน้อยๆนะครับว่ามันพอใช้งานอะไรได้บ้างก็เห็นกันไปหมดเรียบร้อยนั่นเองและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใจช่อง macronoz กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย